เอ๊ะเฮ็ดหยัง เป็นอีหยังซะมาว่าง่อยๆเหงาๆบ่
คิดฮอดเมีย
คิดฮอดเมีย
เออ
เออ
เมียเฮาเมียเฮาเมื่อเมียเฮา
สิคิดฮอดหยังข้อยมาหาเจ้าน่ะ
สิบ่ใกล้ขนาดนั้น
อีหยังข้อยมาหาซะมาว่าสิมาเฮ็ดจั่งซี้กับข้อย
บ่ใกล้นะเฮาบ่ได้มักเจ้า
เมียเจ้าไปไสเบิดอะ
เฮามันเมื่อนี่นะ
เมือบ่ซ้ำบ่
ดอย
ข้อยมันอยู่ไกลเจ้าสิคันเลามาเห็นเลาสิบ่ว่าหยังบ่ บ่
อย่ามาใกล้นะ
เอ้า ยังล่ะเฮ็ดแก้มเจ้านี่
อย่ามาใกล้นะ
โอ๊ก
ยังนี่นะ
เฮ็ดอิหยังล่ะ
เออนางเล่น
เมียเจ้าไปไส
นางมันบ่อยู่
ฮะ
ก๊อก
เออ เมียเจ้าบ่อยู่
ดอย
ข้อยก็มาหาเจ้าหลายเทื่อแล้วเดะ
มาคู่มือนี่เจ้า
เฮิงปานใดเจ้าสิมีใจให้ข้อยแหน่
เออ บ่ไหวแล้วนั่นน่ะ
เมียเจ้าไปไสนะ
มันออกหน้า
ฮะ
ออกหน้า
ข้อยมาหาเจ้าหลายเทื่อแล้วใด
อยู่นี่น่ะ
ฮะ
เขาบ่มักนะคนนั้นบ่งาม
ฮะ
เขาบ่มักนะคนบ่งาม
เฮาบ่งามเฮากว่า
คนบ่งามจะมาใกล้เฮาเฮาบ่มัก
มักข้อยแหน
อยู่นี่น่ะ
่
เฮาหายนี่เขามาบ่งามยังมาหาเฮาเฮาบ่เอา
เจ้าก็มีใจให้ข้อยแหน่
เอ้ย
เออ ข้อยมักเจ้าแต่เฮิงแล้ว
เออ อันนานตายนั่นนี่ น่าคือใครไปสิมา
เจ้าก็ซะมาว่าขี้ร้ายเดี๋ยวนี้ บ่ อีหยังล่ะนี่น่ะอีหยังเฮ็ดข้อเจ้า
เมียกิน
ฮะ
เมียกิน
เบิ่น่ะก็กินบ่
กินอยู่นี่น่ะโอ้
ข้อยสิกินนมเจ้าซะ
เอาหน้าได้สึกปั่นเฮา
เด้อ
เอาบ่ได้สนเฮา ใส่มืดนะ แต่มันงาม
จักหน่อยเมียเจ้ามา
ได้เลยกับปั่นเฮา ได้เลยกับปั่นเฮา
เนาะ
เออ
ไป
นี่นั่นน่ะ
ไปนะ
อย่ามาใกล้มันนะนาง หายเลยเด้อเฮา
เจ้าบ่ฮักข้อยแน่บ่
โอ้ยน่ะพัทยานี่นายอันนี้ สิเอาหมูหมักแกงให้หมูหมักงามแกงไข่ขี้ลาย
จักหน่อย ฟังนี่เจ้าสิยิน
หน้าก็บ่ได้
ป้าบ่าวสุกเป็นหยังเดะคือหงอยๆเหงาๆเบิ่งสิเข้าไปหาเพิ่น เป็นอะไรสิเมาง่อยๆเหงาๆบ่
ไปดูแตกเจ้าแหละ
หรือว่าแต่ข่อยแนวไหน
เที่ยวมาถ่ายคลิปน้ำเมาเมียเฮานี่ปะ
เออเมียเจ้าเมื่อปะ
ฉันสั่ง
เมื่อบ่ท้องบ่
เออ
เออบ่ยากมื้อแรกข่อยสิมาหาเจ้า
มันเก็บ
เด้อ
มันเก็บเครื่องมือดกเลยเนี่ย
เออเก็บเครื่องมือดง
โดย
คือบ่ได้เพิ่นสิมา ฮะ
มันตีปากแป๊กหน่อย
คือบ่ได้เพิ่นสิมา
เตรียมทราบเฮา
เอาบ่เมียอีก เอาบ่คนมาอยู่นำมื้อแลง
จะเป็นเป็นตาสั่ง
เอาบ่
ไปคือเรื่องสัตว์ อันจะมาหาคอยพระเจ้าบ่ให้บ่น่ะ
บ่หาไอ้เราไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกลพุ่น
เอ อ
แล้วปานใดจะสิเมื่อหาเมียเจ้าอยู่บ้าน
อัน เฮาบ่จักเมื่อนะเฮาอันเฮา เฮายังคิดว่าเจ้าเฮายังอยู่นำ
อืมคิดฮอดจังได๋ลูกเมียท่าอยู่บ้านพุ่น
เอ้ย คิดฮอดก็บ่ได้บ่ได้นี่ เอ้ย เมื่อนะเฮา คิดฮอดจะนี่ก็บ่ได้
ไผเด้คือบ่าวสุกนี่ ห่วยบ่าวสุกแต่ว่านี่จอดจอดจอด
ยังนะ
มาแต่ไสล่ะ
เออมาอะไรมาแต่หามาหาเมียเก่า
ว่าเมียเก่า
โอ้ย
จะมาว่าได้สอนกันจังสิ
เอาอันนั้นฝากเพื่อน
เอาหยัง
เออเอาซานี่นะ
เออเอาซามาฝากเพิ่น
โดยชาพันทิพย์นะเอ้ย
ซาพอทิพย์
โดย
ดีหยังล่ะ
เอออันนี้มัน ซาดิทักนะเอ้ยลดไขมันในเลือดลดอันนั้นคุมอาหารนะเอ้ยกินแล้วคุณดี โดยอันนี้มัน
เออ
รักษาไปได้พยาธิผู้หญิงนะเอ้ย
อืมอืม
โดยโรคข้าวอันนั้นมีกินยังคันกินแล้วโอ้ดีนะเอ้ยโดยชาพันทิพย์นะ
เออ บ่าวสุกมาจากทางใดดิ มาแต่ไส
ตะวันพุ่ง
มาแต่บ้านพุย
เออโดยวันพุ่งที่เมียเก้านะเอ้ย
เออบ้านพุยคือเมียเก่า
เออ โดย
สมาว่าใดมาบ้านพุยใส่เพิ่น
ก็เป็นเมื่อนะเอ้ย
เออออกมาสองคนนี่เนาะ
โดยสองคนแล้วมันจะขัก
เออ ออกมาบ้านพุยใส่เมียเก่าเพิ่น
โดย มันจะใช่จ้ะ
ก็ออกมาหน้านี่แหละเขาเมื่อนำเนี่ยเด้อ
เออ โดย
เออเออเออ
เออนะเอ้ย มันจะคนแล้วก็เมียมันจะขักเฮ้ยเมียนะเก่าเก่า
เออ <laughs> เพิ่นออกมาหว่านพุยใส่กันทุกคนเลย
โดย
แต่มามื้อนี้เจ้าคิดฮอดลูกเจ้าบ่ ฮะ
คิดฮอดเด้อลูกเฮา
เออคิดฮอดลูกหรือคิดฮอดแม่
แม่มันก็คิดฮอด
เออแม่มักคิดฮอด
โดย
เออลูกเจ้าคือสิดีใจเนาะเจ้ามาเยี่ยมมายามเรา
โดยมันนั่งใกล้เฮาโดนมัน
เออ แต่เฮ็ดจั่งใดสิเอามาอยู่นำบ่
เออนี่ ป้าเพิ่นอยู่นี่แหละเพิ่น
พาเพิ่นอยู่นี่
โดยป้าให้แม่เพิ่นด่าเพิ่น
พอได้เป็นหมู่เนาะเออ ไปให้แม่เพิ่นเลี้ยง
โดย
เออ
ถามมันบ่อยากเมื่อ
บ่อยากเมือ
โดยมันสั่งแม่ใหม่มัน
ซังแม่ใหม่
<laughs> โดย
เออ
มันสั่งแล้วมันบ่อยากเมื่อบักถาม
เออ เออบัดนี้สิขออนุญาต ถามชื่อถามเสียงเมียเจ้าเนาะ
โดย
เออชื่อจั่งใดเด้น้องหล่า
ชื่อเข็ม
ชื่อเข็มเอออายุจักปี
สองแล้ว
เออทุกคนเอ้ย นี่เนาะเมียเก่าเพิ่นเนาะ
โดย
แฮ่งจบแฮ่งงามปานนั้นเลาก็ปะก็ห่างเฉยเนาะ
โดย เอาอยากได้เมียน้อยนะเอ้ย
เออ ได้เมียเล็กน้อย
โดย อยากได้เมียสองคน
อืม เออ
ถามมันแนวมันเจ็ดคือพ่อมันมันใหญ่
เสียคือพ่ออย่าไปนำพ่อเจ้าเด้อ
โดย เฮ็ดแล้วเลยมันคือกันเนาะกับพ่อมัน
เออ
เมียหลายคน
เออ เออ <laughs>
<laughs> ท้า
ก็ได้โทรได้ลมนำกันคุมื้อคุวันอยู่บ่
เออกับกับลูกนี่บ่
เออ
ไม่ได้โทรเลยนะเอ้ย
บ่ได้โทร
โดย เอ้ยมาทางใด เออ
เออ เอิ้นใส่ไผล่ะ
เออเอิ้นใส่ เสี่ยว
เออ เออเออ
เห็นมันแซงอยู่เด้เห็นมันมินอยู่
เออตาแพงเมียเพิ่นทุกคนเอ้ย
โดยงามเด้อเพิ่น
อืมๆแต่ว่าเพิ่นก็เอาผัวใหม่แล้วเนาะ
เขาก็มักอยู่เพิ่นน่ะ เขามีแต่มันอยากแนมพอมัน
ได้ลูกหนึ่งมันคิดฮอดเจ้า
เออโดยเช้าเนี่ย
เออ มันยังเมือนำเจ้าบ่จัก
โดย
อือ